จีซู ฝึกฝีมือแสดงเข้าตา เป็นนางเอกเรื่องแรกถูกเสนอชิงรางวัลใหญ่ ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆ สำหรับบทบาทการแสดงเป็นนางเอกเรื่องแรกของคิมจีซู หรือจีซู BlackPink กับเรื่อง Snowdrop ที่ได้มาประกบคู่กับพระเอกหนุ่มสุดหล่อจองแฮอิน และลาจอไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ด้วยเรตติ้งเฉลี่ย สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ล่าสุดมีเรื่องราวน่ายินดีมากๆ มีรายงานว่าจีซูได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Best New Actress จากการแสดงซีรีส์ Snowdrop ในงานประกาศรางวัล Blue Dragon Series Awards โดยงานประกาศรางวัลจะจัดในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้